สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทดี้สาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวแคทกากำลังจะออกหน้าแม่ย่าตามเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ต่างไปจากมื้อก่อนๆเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวแคทสิไปแวะซื้อแป้งแล้วก็กะทิ ออกไปทอดกล้วยเนาะพี่น้องแล้วก็ทอดมันเนาะเฮ็ดเป็นกล้วยแขกเนาะ สาวแคทกะสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะเดี๋ยวออกไปเฮ็ดกล้วยกินกับแม่ย่าเนาะพี่น้องสิแบ่งเขามาให้
เดี๋ยวใช้รถสิไปนะถ่ายก็จะเบิ่ง
ไอโซ่แล้วก็แม่นกเนาะ <laughs> ไปกันเลย พี่น้องสาวแคทจะซื้อเลยเนาะกะทิแล้วก็แป้ง แป้งข้าวเจ้าเนาะไปทอดนั่นกล้วย กล้วยอยู่หน้าแม่ย่าพุ่นแหละแต่ว่าสาวแคทซื้อแป้งกับกะทิออกไปเฮ็ดเนาะพี่น้อง สาวแคทก็มาฮอดครัวเด้อสิถ่ายอันภาพให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำห้วย จนนั่นเต็มไห่เต็มข้างเลยถ่วมขึ้นมาฮอดเทิงพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านเลยเนาะ
ระวังเด้อโทรศัพท์ตกเด้อ
เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง น้ำลายแห้งเนาะ บันอันหนาวแน่น
น้องหอ
น้ำห้องนั่นสิไปได้อยู่บ่
โป่งเลยแหละ
น้ำห้องน่ะก็หลายๆน้ำห้วยยังจนว่าเต็มคัน ถ่วมเบิดเลย ขึ้นฮอดเทิงพู้น เนาะสาวแพทย์ก็แหวถ่ายน้ำห้วยพี่น้องเบิ่งเนาะในครัวพี่น้องเอ้ยจนว่าเต็มเบิด ไปนี่ก็ไปกันเลยนะพี่น้องสาวยังก่อนไปนี่ไปหน้าก่อน
สงสัย
ไปกันเลยเนาะ
แต่
พี่น้องสาวแคทก็ออกมาฮอดหน้าหญ้าเป็นที่ฮอดเลยเนาะออกมาเพิ่นก็ได้ปลาต้อนเนาะเสียขี้เฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ปลาเลยเนาะ กับปลาเค็งหน่อยพี่น้อง
ข้าวผัดบัวลาย
อืม ขอ พี่น้องวันนี้สาวแคทก็สิมา ปาดทานมะกล้วยเนาะ แล้วก็มีมันนำเนาะพี่น้อง เฮ็ดอัน ทอดกล้วยแล้วก็ทอดมัน มันกับมะกล้วยเจ้าจะได้แซ่บ
มัน
แต่กินอะบ่มักมันแต่กินเถอะติดใจ
มัน
บ่มักมันเลยนะ
อันเขาเห็ดน่ะบางคนน่ะเขาเห็ดกับขี้เลยหรือว่าข้าวอะไร
อืม
เอาข้าวนี่มัน เอาใส่กิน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 มันเลยกูเอาไปเอาไปละกินเลย
แม่น
เฮ้ย
เนาะได้หยำมาผ่านเนาะจะมีง่ายอยู่
นี่ก็นี่ก็พอได้กูแล้วเนี่ย
หนาว หึ เดี๋ยว มันอยู่ มันพอมีดนะ ที่จริงอะหมากกล้วย หมากอยู่แต่ว่ามัน มันต่ำๆ แต่ว่ามันเลือกแบบว่ากล้วยต่ำๆมันบ่แม่นกระแป้ง บางๆบางๆ นอกมันกรอบทางในมันอันนั้น
ข้างในนุ่มนี่
นุ่มแล้วเขาก็ใส่ข้าวคือจะบอกนะแซ่บ
อืม
กินมาคือว่าติดใจเลย แม่มันหนาวแล้วบ่แม่
นั่นนะ นี่ก็
คือมีแมงมีเมือง
มันกับมันเข้า
หาตัวมีแมงตัวแมง
วัวเลี้ยงวัวที่
เดี๋ยวเนาะ
เขาเอาวัว
งัวนะ คุณได้เพียงแล้วนะ
นั่นอะไรมัน
เห็นบอกว่า อยากมาอยู่ทางสุดหายหน้าคนนะ เห็นตึกยืนอยู่นั่นนะ
วัวคือ
พอแล้วนะ เออ แมงไปแล้ว มันกับแมง นะ มันนี่ มันคือในสุดยอด ซอยไปเรื่อยๆจะมา
วัวจะแบ่งเลย
เออเห็น ใช้เพียงหน่อย
เพราะที่ดาวน้ำคือบอกตัว
แบบนี้มันก็ได้เนาะได้อยู่
มันเรียกว่า
ก็เป็นขาวๆนี่นะ เป็นผง
เป็นโฟมบอก
หวานนี่นะคม
มันเรียก
อย่างคมอยู่เด้อ
เหนียวดิ
ไม่ได้หนูตัวนี้ก็ได้อยู่บ่
แบบ เนี่ยแม่ก็แบบเป็นหัวตาเพียง
เนาะ
มาเขียนเนาะ เห็นแล้ว แบบว่าเทียบเพื่อน จ่ายบ้าง
ไม่ได้แบบว่า
เจ็ดกี่แล้ว ค่ะ
อืม
ว่า แม่ท่านเห็นก็ไม่มาเอา
ยัง
ไม่เอาค่ะ ไม่จ่ายมาเอาหรอพ่อ วิทย์เอาเอาพระเจ้าเข้ามาแม่จะลืมกัน หน่วยหนึ่งเลย
โอ้หนาวเลย
แล้วคงคงกันขนาดเนาะ จ้า จ้า น้ำบัวไล่ขนาดบ่ค่ะ
หลายเหมือนแหละ
ว่าจ่าเป็นบริการดังค่ะ
น้ำตาลนี่คือสิลายขนาดเลย ไปเบิ่งปะวิก ขนาดนี้ในตาแน่นห้องนี่ยังขึ้นมาจนอยากแต่เนาะ จนถ่วงเลยเนาะ จะอยากไปส่องมาเล่นในห้องนะ
เดินไปแต่บนโต๊ะ
จน จนสิฮอดฮอดอันบ่อนอัน
ของเราหวยลูกขึ้นมาเด้
เฮ็ดจังหลังแม่ เบิ่งเลย บ่ เบิ่งเลย
เออจะพานหมาจะเสีย
กิน ช่องเสียงนะ
น้อง
เฮ็ดซ้ำบ่ซะ
จาง
สามเสียงสี่เสียงมา โจนี่ก็หมักขนาดได้นี่นะ
หลายคนกินอยู่กับมันเลยเอาไปเลย เยี่ยม
ไป อืม
โอ้ยมาบ่ได้
มาบ่ได้แน่หนามลาย
มาได้มาแล้ว เอาเรา
นี่เนาะพี่น้องสาวเพชรกะทานแหลมเตรียมห่อเลยเนาะบัดนี้ก็สิมา ใส่แป้งแล้วก็ใส่กะทิเนาะแม่น้ำตาลได้ใส่
อืม
เลยเนาะพี่น้องสาวเพชรกับผสมแป้งน้ำตาลกะทิ ลงเป็นเทียมห่อเลยเนาะแล้วก็เตรียมเอากล้วยไปทอดเลย เต็มกระชามเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งสาวเพชรทอดเลยเนาะพี่น้อง
แล้วแล้วแล้ว แล้วพวกเขา
เอามันลงทอดก่อน ยังอยากอันบติดจับจับ
หาอยู่บ่
ทอดบติดเลย กำลังทอดนะพี่น้อง มันมีแนวอันต้องน้ำมันบ่แม่ โอ้ยเอาน้ำมันใส่ได้
อ๋อนี่นะเอาพึ่งนะนี่นะ พึ่ง มันกินมันก็ได้ โอ้ยเราสึกออกมามันก็เด็กมันก็กล้าแล้ว
ต้มละค่ะแม่เอ้ย
ระวังระวัง
ไปแม่บ่แปะถอดขวดอ่ะ ขอไปน้ำกินไปน้ำเนาะพี่น้อง
บ่หวานนี่ยังบ่หวาน
เป็นเบิร์ดไปเดียวก็ ทอดกล้วยพี่น้อง ทอดแล้วแล้วเนาะถ้วยหนึ่ง ยังกระซ้ำหนึ่งวันแล้ว
โม่เป็นดอก
กดเลยได้
เนาะพี่น้อง กล้วยตัวนี้ทอดแล้วแล้วส่วนหนึ่งยังอยู่เนาะในนี้ยังบ่เบิด ทอดตั้งแต่ ทอดออกมาจากโมงว่าบ่ายโมงจนสี่โมงแล้วยังบ่แล้ว
บื้ยเพิ่นออกมาสองชั่วโมง
สองโมงปลาย
สองโมงบ่
แล้ว
แล้ว
แม่นบ่แม่เฮาอยู่เพื่อนน่ะบ่ายบ่ายโมงสามนาที
สองโมง
ประมาณสองโมงเนาะสี่โมงเฮ็ดไปประมาณสองชั่วโมงไป แล้วตัวนี้มันสีอันนั้นโพด มันติดกันนะพี่น้อง
เฮ็ดหลาย หลายเฮ็ดบ่เบิดบัดนี้
มันเบิดเด้อไผกะเด้อ น้ำมันเป่งใส่หนาเนี่ยน้ำมันผงใส่มือนะแสบได้เอาห่อ ไว้ทอดกินเลยนี่